จากคอมเมนต์ของคุณโจมินโฮกลม้ารบของอาจารย์หนูทองทำให้ผมเกิดความสนใจที่จะถอดรูปนี้นะครับจึงกลับไปทบทวนพื้นฐานการไล่ม้าเม็ดใน EP 1 สำหรับคลิปนี้นะครับ EP 2 เรามาดูกันว่ากลนี้มีสาระน่ารู้อย่างไรบ้างไปดูกันครับ กรณีง่ายที่สุด จากรูปนะครับสีขาวเป็นฝั่งเดินก่อนนะครับผมได้ลองเดินคำๆดูอยู่พักใหญ่ๆนะครับก็จึงสรุปได้ว่าตอนนี้มันติดทีอยู่นะครับจำเป็นที่จะต้องเดินขุนเพื่อแก้ทีเดินนะครับส่วนเบี้ยหงายม้าเนี่ยอยู่ในตำแหน่งที่ดีแล้วนะครับเพราะว่าการขุนสีแดงนั้นออกจากทางด้านขวามือนะครับเพราะฉะนั้นตานี้ต้องเดินขุนครับ หลังจากนี้จะยากหรือจะง่ายก็ขึ้นอยู่กับผู้หนีแหละครับว่าจะหนีถูกหรือหนีผิดนะครับ ตานี้ถือได้ว่าเป็นตาที่หนีได้แย่ที่สุดนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะเจอม้าร็อกนะครับ ขุนสีแดงเหลือตาเดินเพียง2ตานะครับไอเดียต่อไปของสีขาวคือเดินเบี้ยหงายมาทำหน้าที่ล็อกแทนม้านะครับ ตอนนี้เบี้ยหงายตัวนี้มาทำหน้าที่แทนม้าแล้วนะครับแล้วก็เบี้ยหงายตัวนี้ตรงมุมด้วยนะครับขั้นตอนต่อไปคือเช็คว่าติดทีหรือไม่นะครับ เมื่อสีแดงหนีขุนมาตานี้แล้วนะครับจะสังเกตได้ว่าถ้าโดดม้ามาตรวจสอบว่าติดทีหรือไม่นะครับจะสังเกตได้ว่ารูปนี้นะครับยังติดทีอยู่เพราะฉะนั้นต้องแก้ทีด้วยการเปลี่ยนเหลี่ยมครับ หลังจากที่เราเปลี่ยนเหลี่ยมแล้วนะครับจะเห็นได้ว่าเมื่อเราโดดม้ามาตีรุกเนี่ยจะสามารถรุกขุนได้นั่นหมายถึงว่ามันไม่ติดทีแล้วนะครับจากรูปนี้นะครับตีลุกแล้วก็เอาม้ามาเอาไว้หลังเบี้ยนะครับให้ทำหน้าที่แทนเบี้ยก็จะสามารถเข้ารูปจนได้อย่างง่ายดายนะครับ ตอนนี้ก็เข้ารูปพื้นฐานแล้วนะครับต่อไปก็เข้าขั้นตอนกระทำลุกจนนะครับ 2. ความยากระดับปานกลาง สีแดงหนีขุนมาตานี้มีเจตนาที่จะเดินขุนหนีออกมาจากวงล้อมอย่างชัดเจน จุดนี้เป็นจังหวะตาเดินที่สำคัญของสีขาวนะครับเพราะว่าจะกันไม่ให้ขุนสีแดงนั้นออกจากวงล้อมแล้วก็เป็นการถอยเพื่อรอจังหวะในการแก้ทีเดินในจังหวะถัดไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูในจังหวะถัดไปนะครับผม ในจังหวะนี้นั้นนะครับเป็นจังหวะที่สำคัญมากนะครับจะแก้ทีเดินนั้นจะต้องเดินขุนให้ตรงขุนนะครับจำคำนี้นะครับขุนตรงขุนนะครับเดี๋ยวดูนะครับว่าสีขาวจะเดินยังไงนะครับ นี่แหละครับที่เขาเรียกว่าขุนตรงขุนครับไม่ว่าขุนแดงไปตาไหนครับขุนขาวก็จะเดินเข้าไปครับ จาก EP ที่1นะครับสีแดงหนีมาตาง่ายสุดนะครับ EP นี้เดี๋ยวเรามาดูว่าหนีมาอีกทางจะเป็นยังไงนะครับ สีขาวเดินขุนตามไปนะครับเพื่อให้ขุนตรงขุนนะครับ แล้วก็ป้องกันทางด้านขวามือนะครับไม่ให้ขุนสีแดงออกไป แล้วก็มีแผนจะเอาม้าไปใช้ประโยชน์นะครับ ม้ากระโดดตีรุกแต้มนี้ถือว่าดีมากนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะมีจังหวะถอยไปนะครับแล้วก็จะสามารถกักขุนของสีแดงให้อยู่มุมนี้ได้โดยใช้ม้ากับขุนสีขาวเพียงเท่านั้นนะครับ และนี่ก็คือตัวอย่างของการใช้ขุนกับม้านะครับในการร่วมงานกันเป็นทีมเพื่อโอบต้อนขุนของฝั่งสีแดงไม่ให้ออกจากมุมนี้นะครับ และนี่คือเทคนิคการใช้ม้าในการโอบต้อนนะครับให้จำลักษณะการควงไว้ให้ดีนะครับ จะทำให้บีบขุนของสีแดงนั้นเหลือพื้นที่น้อยลงไปเรื่อยๆนะครับจนสุดท้ายแล้วจะเข้ารูปของม้าเม็ดนะครับ จะสังเกตได้ว่าสีแดงพยายามที่จะหนีออกจากมุมใดมุมหนึ่งแต่ก็ไม่สามารถทำได้เพราะว่าม้าสีขาวนั้นจะทำหน้าที่ในการโอบต้อนนะครับบังคับไม่ให้ออกและจะเกิดการเดินในลักษณะ ที่เขาเรียกว่า 2 ที ก็คือสีขาวจะได้ทีเดินฟรี1ทีเพื่อเอาไว้สำหรับเดินเบี้ยหงายเพื่อให้เอาเข้ามาในรูปของรูปจนม้าเม็ดนะครับ มาถึงตรงนี้นะครับก็ขุนสีแดงนั้นก็ใกล้แล้วนะครับไม่สามารถออกได้โดนม้าโดดป้องกันไว้นะครับทีนี้เดินขุนทีเดียวก็เข้ารูปแล้วครับผมลำดับต่อไปก็ต้องมาเช็คทีว่าติดทีเดินไหม นะครับโดยการคำนวณตาม้าให้ดีนะครับ หลังจากที่ผมเช็คแล้วนะครับปรากฏว่าติดทีเดินนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเอาม้าเนี่ยไปทำหน้าที่แทนเบี้ยก่อน แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย ให้เดินเบี้ยสลับตำแหน่งมานะครับเพื่อทำการพลิกเหลี่ยม นะครับเพื่อทำการแก้ทีเดินนะครับ เมื่อทำการพลิกเหลี่ยมแล้วนะครับจะสังเกตได้ว่าม้าสามารถตีลุกได้แล้วนะครับแสดงว่าไม่ติดทีแล้วนะครับหลังจากนั้นให้เอาม้าตีลุกแล้วก็เอามาไว้หลังเบี้ยหงายนะครับแล้วก็เข้าสู่ขั้นตอนของการกระทำรุกจนได้เลยครับ3. กรณียากที่สุด ถึงตรงนี้ถ้าแดงเดินมาตานี้ไม่มีความหมายนะครับเพราะจะโดนขุนบีบ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ลองเดินขึ้นไปดีกว่านะครับ สีขาวใช้ม้าในการบีบพื้นที่ขุนสีแดงนะครับแล้วก็พร้อมที่จะเอาไปตีลุกด้วยนะครับในกรณีที่ขุนสีแดงหนีเข้าไปนะครับ สีขาวเดินขุนตานี้นะครับเพราะเห็นว่าม้าสามารถคล้องให้ขุนสีแดงนั้นไม่สามารถออกไปทางด้านขวามือได้แล้วนะครับก็เลยเลือกที่จะเดินขุนบีบมาตานี้นะครับ ตรงนี้นะครับผมอยากให้ท่านผู้ชมสังเกตกระบวนการในการเข้าทำของสีขาวนะครับซึ่งค่อนข้างสวยงามนะครับแล้วก็เป็นเทคนิคที่ดีมากๆเลยนะครับ ในจังหวะนี้นั้นนะครับสีแดงพยายามที่จะหนีออกสีขาวก็โดดม้าล็อกเอาไว้นะครับทำงานร่วมกับเบี้ยหงายนะครับทำให้สีแดงนั้นออกไม่ได้นะครับผม จังหวะนี้สวยนะครับ หลังจากนี้ก็จะเป็นการเช็คทีเดินนะครับว่าติดที่เดินหรือไม่นะครับเพราะว่าเบี้ยหงายนั้นเข้ารูปหมดแล้วขุนก็เข้ารูปแล้วนะครับ ปรากฏว่าหลังจากที่ผมเช็คทีเดินแล้วนะครับปรากฏว่าไม่ติดทีเดินนะครับสำหรับรูปนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะแสดง ขั้นตอนการกระทำลูกจนในอีกรูปแบบหนึ่งให้ดูแล้วกันนะครับจะได้เกิดความหลากหลายของการเดินนะครับ
ลูกผู้ชายก็ไม่ทำกันถึงตาย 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 เรามาวัดกันด้วยมวยดีกว่า กติกาคือไม่มีอาวุธ
ขอฝากเพลงหน่อยนะครับ เพลงผมเองครับผม
หากคิดว่ามันดี พวกเอ็งลองฟังทางนี้จะได้ไหม ศักดิ์ศรีทุกคนมี แต่ไม่จำเป็นต้องเอากันให้ถึงตาย อยากวัดก็เอาเดแต่ช่วยตัวตัวจะได้ไหม หากคิดว่านายถูก งั้นเราคงต้องวัดกัน ให้รู้ไป ลูกผู้ชายก็ไม่ทำกันถึงตาย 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 เรามาวัดกันด้วยมวยดีกว่า กติกาคือไม่มีอาวุธ และจะสู้กันไปจนกว่าจะล้มหมดแรงลมลง ไม่ลุกขึ้นยืน ลูกผู้ชายก็ไม่ทำกันถึงตาย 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 จบแล้วก็ให้มันจบกันไป อย่ามีเรื่องใดให้ค้างคาใจ หากพร้อมก็เข้ามาอย่ามัวช้า ทุกอย่างมันต้องจบลงในวันนี้ ลูกผู้ชายก็ไม่ทำกันถึงตาย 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 ลูกผู้ชายก็ไม่ทำกันถึงตาย